หวังซิ่วเอ๋อมีความกล้าหาญเกินกว่าจะท้าทายราชทินานามพรหมยุทธ์และเธอนั้นเกือบจะถูกไล่ออกจากสถาบันสื่อไหลเคอร์หวังซิ่วเอ๋อผ่านการสอบในศาลาชั้นในได้สำเร็จหลังจากมาถึงสถาบันสื่อไหลเคอร์และเข้าสู่สถาบันสื่อไหลเคอร์จริงๆแล้วหวังซิ่วเอ๋อเป็นวิญญาณเป็นเพราะธรรมชาติพิเศษของสัตว์มงคลของจักรพรรดิที่ทำให้สัตว์วิญญาณสีทองสามตาสามารถแปลงร่างเป็นสัตว์วิญญาณได้โดยไม่ต้องรอนานนับแสนปีหลังจากแปลงร่างเป็นมนุษย์เธอยังคงมีพลังมากเธอจำลองสายเลือดมังกรทองของเธอในเวลาเพียงห้าปีวิญญาณมังกรทองได้ฝึกฝนจนถึงระดับจักรพรรดิวิญญาณในเวลานี้หวังซิ่วเอ๋อต้องการวงแหวนวิญญาณที่หกดังนั้นเธอจึงลงทะเบียนเพื่อเข้าร่วมในการตามล่าสัตว์วิญญาณในลานด้านในโดยไม่คาดคิดว่าฮั่วหวีเฮาก็ขาดวงแหวนวิญญาณหลังจากที่สำนักห้าวเทียนหลอมรวมวิญญาณของจักรพรรดิหิมะความแข็งแกร่งของฮั่วหวีเฮาก็เกินกว่าระดับที่ห้าสิบวิญญาณการต่อสู้ตัวแรกขาดวงแหวนวิญญาณที่ห้าดังนั้นในเวลานี้ฮั่วหวีเฮาและหวังตงเอ๋อยังมีส่วนร่วมในการล่าสัตว์วิญญาณนี้ก่อนหน้านั้นฮั่วหวีเฮาและหวังตงเอ๋อได้ตรวจสอบข้อมูลของหวังซิ่วเอ๋อจากสถาบันการศึกษาแล้วและได้เรียนรู้ว่าหวังซิ่วเอ๋อครอบครองวิญญาณของมังกรทองที่หายากมากอย่างไรก็ตามต้นกำเนิดและภูมิหลังของเธอนั้นลึกลับเธอมักจะเดินตามลำพังพร้อมกับผ้าคลุมหน้าเสมอไม่มีใครรู้ตัวตนที่แท้จริงของเธอในครั้งนี้หวังตงเอ๋อและหวังซิ่วเอ๋อพบกันอีกครั้งพวกเขามองหน้ากันและประกายไฟก็ปะทะกันทันทีหวังซิ่วเอ๋อพูดตรงๆว่าเธอต้องการต่อสู้หรือ ฮั่วหวีเฮายังพบว่ามันแปลกที่หวังซิ่วเอ๋อซึ่งห่างเหินและเหมือนน้องสาวในราชวงศ์มีอำนาจเหนือกว่าเกินไปแม้ว่าทั้งสองจะดูคล้ายกันมากแต่พวกเขาควรจะค่อนข้างใกล้ชิดแต่หวังตงเอ๋อกับรังเกียจหวังซิ่วเอ๋อมากหลังจากที่ทุกคนมาถึงแล้วราชทินานามพรหมยุทธ์ไซไหมเอ๋อก็ปรากฏตัวขึ้นเพื่อเป็นผู้นำทีมในครั้งนี้เมื่อพบสัญญาณหมื่นปีที่เหมาะสมมากสำหรับนักเรียนคนหนึ่งในเวลานี้อาจารย์ไซไหมเอ๋อจัดให้ฮั่วหวีเฮาหวังตงเอ๋อและหวังซิ่วเอ๋อไปจัดการกับสัตว์วิญญาณตัวนี้สัตว์วิญญาณพันปีเพื่อให้ทั้งสามคนรวมตัวกันเป็นทีมโดยเร็วที่สุดพวกเขาได้รับอนุญาตให้ต่อสู้ร่วมกันและจับสัตว์วิญญาณทั้งเป็นได้สำเร็จอย่างไรก็ตามพวกเขาถูกตำหนิอย่างโกรธเคืองโดยอาจารย์ไซไหมเอ๋อกล่าวว่าทั้งสามคนว่าไม่ได้ทำงานเป็นทีมไม่มีความมั่นใจเล็กน้อยและกำลังจะปกป้องตัวเองแต่ถูกดึงกลับโดยฮั่วหวีเฮาในท้ายที่สุดเขาวิพากษ์วิจารณ์หวังซิ่วเอ๋ออย่างรุนแรงที่ไม่เชื่อฟังคำสั่งของฮั่วหวีเฮาและไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นศิษย์ชั้นใน ในขณะนี้หวังซิ่วเอ๋อกำหมัดแน่นและไม่มั่นใจกับคำวิจารณ์ของอาจารย์ไซไหมเอ๋อเธอยังกระตุ้นให้อาจารย์ไซไหมเอ๋อจัดการกับสัตว์วิญญาณตัวนี้เพียงคนเดียวก็เพียงพอที่จะทำให้อาจารย์ไซไหมเอ๋อพิจารณาวางเขาลงหวังซิ่วเอ๋อถูกไล่ออกจากลานด้านในอย่างไรก็ตามในนิยายต้นฉบับคนที่ยั่วยุคือจางเล่งชวนพี่สาวคนโตในแอนิเมชันตัวละครนี้ถูกลบออกและฉากทั้งหมดของเธอถูกแทนที่ด้วยอาจารย์ไซไหมเอ๋อเหตุใดหวังซิ่วเอ๋อจึงกล้ายั่วยุราชธินานามพรหมยุทธ์อย่างมากขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ